เรื่องราวบทเก่ากำลังดำเนินอยู่ เรื่องราวบทใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น รีบหนีเร็วเข้า พี่สาวรอหนูด้วย นั่นไง ประตูสู่อิสรภาพของเรา รอหนูด้วยสิพี่ หนึ่งชั่วโมงต่อมา ดูเหมือนเจ้าพวกนั้นจะตามมาอยู่แฮะ และจะเอายังไงกันดีล่ะพี่สาว มีแผนอื่นบ้างไหม ตอนนี้เรามีแค่แผนเดียว นั่นก็คือเราต้องแยกกันหนี นี่พี่คิดจะทิ้งหนูอย่างนั้นเหรอ ไม่เอาอ่ะ หนูอยากจะอยู่กับพี่ ฟังนะ ตอนนี้พี่เองพี่ก็ไม่มีแผนอื่นแล้ว แต่ถ้าพวกเราสองคนผ่านเรื่องนี้ไปได้ พี่สัญญาว่าพวกเราจะกลับบ้านไปพร้อมกัน เอออืม ดูแลตัวเองดีๆด้วย และก็เข้มแข็งไว้นะ พะพี่สาว สองชั่วโมงต่อมา โอ้ย เดี๋ยวคุณ คุณทำไอ้นี่หล่นน่ะ ฮ่า สงสัยท่าทางเขาน่าจะรีบ แต่ช่างมันเถอะ แล้วว่าแต่ไอ้เจ้าหนังสือนี่มันคืออะไรกัน ชักน่าสงสัยแล้วสิ ลองเปิดอ่านดูก็คงไม่เสียหายละมั้ง เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย Unknown Project ปริศนาเกมแห่งทวยเทพ